สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะหวยลาวนะคะ น่าเสียดายนะคะให้เด่น4เนาะแอดก็ไม่ได้จับนะคะแอดก็เน้นแต่เบิ้ลนะคะมีใครจับตัวเลขใส่กันไหม นะ ก็ต้อง ขออภัยนะคะ แต่ว่าตัวเลขมาหมายถึงว่า54 45เราน่ะมา แต่แอดคือแอดก็จับแค่44อะไรนะ44 55 77 88ใช่ไหม อ่ะมาดูกันงวดนี้นะคะก็ลงก่อนคุณยายเลยนะคะเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้เลยนะคะลงวิดีโอสั้นให้นะคะเดี๋ยว สูตรคุณยายก็จะตามมาทีหลังนะคะอันนี้เป็นสูตรแอดเนาะ ก็จะลงหน้าปกใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เลยนะคะงวดนี้แอดให้เด่น0รอง9นะคะเพราะว่าตัวเลข สะพายมากมาแค่2ตัวนะ มาแค่2ตัวแต่ว่า0และ9มาย้ำนะคะ เน้นให้นะคะ009990นะคะท่านผู้ชมขึ้นหน้าจอให้เลยนะคะแล้วก็สูตรก็ขึ้นให้นะคะ อ่ะ ผลออกนะคะ285419นะคะแอดให้เด่น4เนาะดูตัวเลขสูตรที่มานะคะเน้นแค่44ก็ไม่ได้จับให้นะคะไม่ได้จับ47 45 48แบบนี้นะคะว่าตัวเลขก็จะเยอะไปก็เลยให้เม็ดเดียวนะคะ ตามต่อนะคะงวดนี้นะคะตรงกับวันที่31พฤษภาเนาะมาดูกัน พรุ่งนี้นะคะตรงกับวันศุกร์เนาะ ผลออกที่ผ่านมานะคะ น่าเสียดายเราไม่ได้จับให้นะคะ นี่คือตัวเลขที่มาแบบนี้นะคะมาแบบนี้อ่ะ ลองจับดูนะคะแอดให้เด่น0นะคะรอง9นะคะ เด่น0รอง9นะคะก็จะ00 99นะคะ09นะคะ ไปใส่บ่ได้นะคะ แต่แอดชอบชุดนี้นะ แอดชอบชุดนี้นะคะไปเร็วนิดนึงเนาะ คลิปจะยาวไป